เหตุการณ์วันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ท่านผู้หญิงบุตรีจับพระหัตถ์แล้วก็กราบทูลว่า ทุกสิ่งที่สมเด็จทรงทำมาไม่ต้องทรงเป็นห่วงกระไร พวกเราจะสานต่อ ถ้าต้องพระประสงค์จะเสด็จไปเฝ้าล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 กับเสด็จพระนาง ก็ทรงตัดสินพระทัยได้เลยไม่ต้องทรงกังวลใดๆทั้งสิ้น สักพักหนึ่งกราฟก็ลงอีก ท่านผู้หญิงก็เลยปล่อยพระหัตถ์แล้วกราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทุกคนกราบพระบาทส่งเสด็จตรงนี้นะพี่คะ สัญญาณชีพก็หมดพอดี นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งไม่ต้องทรงทรมาน ไม่ต้องใส่เครื่อง ไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือนกับท่านตัดสินพระทัยที่จะเสด็จภายหลังจากที่ท่านทำบุญแล้วสบายพระทัยแล้ว ได้ทำหน้าที่ลูกครั้งสุดท้ายอย่างเต็มที่แล้ว เหตุการณ์สิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ ตึก 84 ปีโรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2554 จากการบรรยายพิเศษให้แก่สื่อมวลชน 17 จังหวัดภาคเหนือ ณ โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่